เผาฝั่งไหนพี่เผาฝั่งนี้ไหม
เอาข้างหลัง
เตาเผาไหนอ่ะ
ข้างหลัง
ข้างล่างเนี่ยเอาเตาเผาเคลื่อนย้ายมาเลย
ยกแบบนี้ด้วยกันนะ
เอาตรงไหน
ปอหอ
ครับทั้งหมดเลยครับแล้วก็เฮียไปเหี่ยงเขาหน่อยครับ
หนอซาปอหอปอหอสาธุสาธุร่ำร่ำรวยรวย
หรือจะเผาด้านหลัง
ขอหลัง เหี่ยงเขาเลย
กง
ถังแล้วเนี่ยหรอถังเผา ถังยัง
ของพี่เจ้าเลย
กงเผาเปล่า
เอาดูพี่เจ้า พี่เจ้าดิบอกนี่ดูพี่เจ้า
เหมือนอยู่กง
พี่เจ้าอยู่ไหนอะ
กง
ให้ลาเอง
ลาแล้วลาแล้ว
ลาแล้วครับลาแล้วก็เอากลับบ้านเลยครับ
กงเย่าเชาชื่อปอหอปอหอ สาธุสาธุทุกคนขอให้ร่ำร่ำรวยรวยวันนี้ กงเจ้ากงหมิงมา
มาถ่าย
ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยกันทุกทุกคนสาธุสาธุสาธุ
ก่อนที่จะเก็บ
แล้วไปฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นเหรอ
โมคคลาสารีบุตร
เอา
หนาว
เขียนสมุดแล้ว
จะหมดแล้ว
ตุนรอด้วยตุนรอถ่ายด้วย
หนึ่งสอง โอเค
โอเคป่ะเดี๋ยวเทียนหมดลาเลยครับเผาเลย
เผาเผาเผา
มาเผาเลย จวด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  ไฟไม่แรงเกินนะ มันจะไปไหม้นั่นนะ เลื่อนไปอีกหน่อยไม่มิว เลื่อนไปอีกหน่อย
เออนะเฮ้ยเฮ้ยเยี่ยมบ้านนี้โดนรถเฮีย
เฮียจะเผารถด้วยเหรอคะ เฮียจะถวายอากงไปใช้เหรอคะ
5 ชุดใช่ไหม อ่ะ
เอาเลยครับเผาเลย พี่เจ้าอะไรเอ่ย
ของพี่เจ้าอยู่ฝั่งนี้
อ่ะไปเผาเลยครับพี่ พี่แสบตาพี่ไปเผาเลย
ยกไปก็ได้ครับยกไปเลย เอาช่วยกันเลย
พี่อ่ะเผาเลยครับนู่นเลยครับด้านหลังเลยครับผมจะลากระดาษเผาละเดี๋ยวเทียนมันจะหมดไม่ใช่หรอก
เทียนหมดแต่ทูบเหลือไม่เหรอ
ปกติเขาดับเทียนพร้อมกันนะครับ อ๋อเพลงอ้าง
หอเพลงอ้างโชคใช้ตัวทาง หอหอปอหอเพลงค่อยเลิกเจ๊หนอจา เจ๊หนอจา เพลงค่อยเลิก
เรื่อย
เจ๊หนอซา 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 กินให้หมดเลย
โอ้เต้าสวยเนาะ
เต้าสั่งมาก็สวยอยู่นะ
โอ้สวยจัง
เจ๊หนอซา เจ๊หนอซา
ศูนย์อย่าข้ามถนนนะคะไม่ให้ข้ามค่ะไม่ให้ข้ามค่ะ
รถเฮียใกล้ขนาดนี้นะครับ
นี่แล้วเขาให้โฮโลชัยชิงท่านไปใช้เหรอครับ เดี๋ยววันนี้กดสมาคมใช่ไหม เดี๋ยว
เอาเลยครับเอาเลย ช่วยกันช่วยกัน
ตุน
เดี๋ยวไปเอาถุงหิ้วมาใส่ชุดบ้านให้พี่เจ้าก่อน
เก็บชื่อเก็บเสียง แล้วเดี๋ยว เก็บก่อนถามว่าเดี๋ยวจะได้เอาข้างใน เดี๋ยวก็มาเก็บต่อเอาชื่อเก็บให้หมด ไม่ได้ยังไงคนแรกๆมา ต้องได้สิ ของเฮียชุดไหนไว้
โอเคข้างๆนี่ จากเขาไม่ค่อยผิด
ดอกไม้ไม่เอา เอาไปเลย
ส่งให้ไหมล่ะคะเฮีย อันนี้พวกหนูส่งไป
แม่ครับ
ส่งก็ส่ง
พี่จ้างไปทำกับข้าว
กับข้าว เพื่อนอะไร
อันไหนก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นหยิบไปเลยของเพื่อนนะเพราะมันเราก็ ทำไม่ได้หรอก ชุดเท่าไหร่ครับวิว
300
เยอะจัง
300 บาทค่ะ
ทานเยอะไหม
น้ำตาลไม่เยอะแต่น้ำเฮบัวเป็นขวด
มันก็แดงดี จะได้เป็นมงคลเยอะๆ หวาน ประกาศให้ลูกขายรับยาเบาหวานค่ะ
หมดแล้วนะ
นั่นแหละ
ก่อนปะ
ไปเอาท่านเข้าก่อน องค์ท่านเข้าไปแล้ว
ไปไว้ที่ ตู้เซฟ
พี่โน้ตเอาขึ้นไปเลยพี่
องค์นี้วันนี้องค์นี้มา เยอะเอาองค์ที่ใหญ่องค์นี้องค์นี้องค์เจ้ากงหมิง เอา
หมดแล้ว
ลูกสาวของ
เจ้าเด็ก
นี่วันนี้เนี่ยโชควาสนา
ไม่เอาแล้วเอากระถาง
ไปทั่วโลกเลย
เอาไปยกเข้าไปยกเข้าไป
อ้าว
มาครับเชิญ
เดี๋ยว
ไปเลย กระถางเดียวกระถางชัดเจนกระถางรอผู้ใหญ่ก่อนโอ้
เอาทองเนาะใส่ทอง
ที่ร้องยัง กระถางอยู่ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
เดี๋ยวก่อนนี้ก่อน
ผ้าแดงผ้าแดง
ไม่รู้
ผ้าแดงผ้าแดง
ผ้าแดงผ้าแดง
อยู่หน้าเสียแปด
เม่นเม่น
ครับ
มานี่
ทิ้งไว้แต่เมื่อวาน
เดี๋ยวจะถ่ายวีโอนะตรงนี้ถ่ายอยู่ เดี๋ยวเม่นมาจับลูกเพราะเดี๋ยวจะต้องอัญเชิญองค์ท่านเข้าแล้วองค์ท่านอยู่ไหน
ไปเนี่ยไปแล้ว
เข้าไปแล้วเหรอ
เหลือแต่กระถางครับ
อ๋อเหลือแต่กระถาง
กำลังจะ
เร็วๆหน่อยเดี๋ยวเม่นถือไว้กัน ต้องเอาอะไรมาลองนะ เกี่ยวพื้นที่
ถาด ขึ้นบ่าขวาขึ้นบ่าเหรอขึ้นบ่าขวายาจากพี่ครับ
ขึ้นบ่าขวาบ่าขวาทางเนี้ย
ขวา
ทางเนี้ย
ผ้าแดงอะไรลองให้เฮีย
ไม่ต้องเอาถาดมาใส่อ่ะ
ถาดก็ได้แต่ขึ้นบ่าขวา
มันจะขึ้นบ่าขวา
อยู่หน้าเสียแปด
ไปแล้วเทียนจะดับ
แล้วถาดอยู่บอก เอาถาดนี้ดีกว่า เดี๋ยว
มันจะร่วง
เอานี้ก็ได้ วางก่อน แล้วเราต้องเอากระดาษรองไหม
กระดาษไม่ต้อง
บ่าขวานะ
ผู้ชายมาจับให้เฮียพี่เขามา
พอมาจับให้เฮีย ช่วยระวังร่วงใส่ บ่าขวาไปเลย
แบก
แบกเลย
องค์เจ้ากงหมิง อัญเชิญ เข้าไปในลึกๆ
โอ้ย โอเค
อ้าวพอจัดต่อ
พอจัดต่อเลย
เรียบร้อยเอา
เอา
ปิดประตูครับปิดประตูเลย
ห้ามออกนะครับห้ามออก
ห้ามออกนะห้ามออกปิดประตูก่อน ปิดประตูเข้าไปในศาลเจ้าให้หมด เข้าไปในศาลเจ้าให้หมดเข้าไปศาลเจ้าเข้าไปเลยครับเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
รอนะ
บ้าน ทองเต็มบ้าน เมื่อกี้อากง
เรียบร้อย
คุยกับอากงเรียบร้อยแล้วอากงบอกว่า ทุกคนร่ำร่ำรวยรวย ใครมาต้องร่ำรวย เพราะ
ขอควัน
นานๆไม่ใช่นานๆไม่รู้ว่าจะมีโอกาสที่ท่านจะเสด็จมาไหม ถ้าอากงไต่เสียท่านไม่บอก ท่านไม่เชิญนะ ไม่ได้มาสาธุสาธุ ลูกท่านคืออากงเจ้ากงหมิงเนี่ยนะอยู่ตรงนี้ ท่านมาเองเดี๋ยวรอตรงนี้ก่อนถึงเวลาแป๊บนึง พอดีเลย
โกยซักหรือยัง
โอ้ควันมา อวยทั้งหมดแหละ อวยหมดแล้ว อวยแบ่งกันเพราะเมื่อกี้ขอพรแล้ว
ประตูพรุ่งนี้เช้าครับวันนี้ห้ามบอกนะครับ
นอนด้วยกันที่นี่นะคะ
ต้องอยู่กับทุกคนเลยขอบคุณนะคะ
ใช่ไหม
ไม่ดู อันนี้ที่ เขียนมาเที่ยงคืนนะ ที่ของที่
ผมกลับนะเดี๋ยวผมจะเอาเงินให้ นี่แหละซองนี้นะศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน ของเมื่อกี้อากงท่านเจอหมดละ เดี๋ยวจะเอาเงินขวัญถุงตรงนู้น
ก็เดี๋ยวเฮียจะแจก
เก็บไว้เป็นเงินขวัญถุง
ขอบคุณนะคะเฮีย
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเอาเงินตรงนี้
เดี๋ยวไปซื้อลอตเตอรี่เผื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อ
เงินที่เฮียจะให้นั่นแหละหนูจะซื้อเลข
เอารางวัลที่หนึ่งนี่อย่าลืมมาสร้างศาลเจ้าเลย
เออ
อย่าไปสูดดมนะไม่ใช่บุหรี่
แม่มาก่อน
ใช่เหรอ เราทุกที่ คืออะไร หูกระดาษหูแล้วก็หูกระดาษ
ตะตะอินตะอิน
เดี๋ยวค่อยตาตอนเช้า
อะไรเดี๋ยว
ตาเลยเขาก็อยู่นะ
อยู่ ก็อยู่เลยแหละคุณจะไปแล้ว
ตอนนี้แหละ ไปเลย
หาเนี่ยว่าปั๊มไหม
เอานั้นออก
อันนี้ไปไว้ในตู้เซฟไปใช่ไหม
ใช่